สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่ายามค่ำ รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกของความลี้ลับเรื่องเล่าเขย่าวขวัญและเหตุการณ์เหนือธรรมชาติ ปลายซอยลึกของหมู่บ้านเก่ามีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่โดดเดี่ยวถูกปล่อยทิ้งร้างมานานนับสิบปีไม่มีใครกล้าเฉียดเข้าใกล้หลังตะวันตกดิน เพราะเรื่องเล่าที่แพร่กระจายไปทั่วว่าที่นั่นมีบางอย่างไม่ยอมจากไป บ้านไม้สองชั้นเก่าคร่ำคร่าหลังนั้นโครงสร้างเริ่มผุพังหน้าต่างกระจกแตกร้าวประตูเหล็กบานใหญ่ขึ้นสนิมจนสีเปลี่ยนไปทั้งแผงสนามหญ้ารกเรื้อจนแทบมองไม่เห็นทางเดินเด็กๆในละแวกเรียกที่นั่นว่าบ้านผีสิง ค่ำคืนนั้นฝนตกปรอยๆเสียงฟ้าร้องคำรามอยู่ไกลๆแต่ภายในบ้านกลับเงียบสนิทผิดปกติเงามืดหนาทึบแผ่คลุมไปทั่วแม้แสงฟ้าแลบจะส่องเข้ามาทางหน้าต่างก็ไม่อาจเจาะผ่านความมืดที่แฝงอยู่ในบ้านได้ ก๊อกก๊อกก๊อก เสียงเคาะเบาๆดังมาจากชั้นสองของบ้านทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บรรยากาศเย็นเยียบเหมือนถูกดูดเอาความอบอุ่นออกไปหมด เมื่อมองขึ้นไปจากหน้าบ้านจะเห็นม่านสีซีดจางไหวเบาๆราวกับมีใครยืนอยู่หลังนั้นจ้องมองลงมา ผู้คนที่เคยพยายามเข้าไปสำรวจต่างพูดเหมือนกันว่าพวกเขารู้สึกเหมือนมีบางอย่างอยู่ข้างหลังตลอดเวลา เสียงฝีเท้าที่ไม่ได้ยินแต่กลับรู้สึกได้ เงาที่ไม่ควรมีกลับเคลื่อนไหวตาม ยี่สิบ ปีก่อนมีครอบครัวหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนั้นพวกเขาคือครอบครัวนรงค์ชัย ชายหญิงวัยกลางคนกับลูกสาววัยมัธยมต้น ช่วงแรกทุกอย่างดูปกติดี จนกระทั่งสามเดือนผ่านไปเสียงกรีดร้องยามค่ำคืนเริ่มดังขึ้นจากในบ้านเพื่อนบ้านได้ยินทุกคืนแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปดู คืนสุดท้ายก่อนบ้านจะถูกทิ้งร้างมีคนเห็นลูกสาวยืนเปลือยเท้าอยู่หน้าประตูบ้านในชุดนอนขาวเลอะโคลนหน้าตาเลื่อนลอยปากพึมพำคำว่าเขาอยู่ในห้องใต้บันได เขาไม่ยอมปล่อยฉันไป ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครเห็นครอบครัวนั้นอีกเลย เงื่อนงำในบ้านยังคงซ่อนอยู่ความเงียบไม่ได้แปลว่าปลอดภัยเพราะมันกำลังฟัง และมันกำลังรอใครสักคน ที่จะเข้าไป ปลุกมันให้ตื่นขึ้นอีกครั้งเสียงฝนยังคงกระทบหลังคาบ้านร้างอย่างต่อเนื่องเปลี่ยนค่ำคืนให้หนาวเย็นกว่าปกติถนนเปียกลื่นสะท้อนแสงไฟจากเสาไฟที่กระพริบทีเหมือนจะดับลงทุกเมื่อท่ามกลางความเงียบเหงารถกระบะคันหนึ่งแล่นเข้ามาช้าๆก่อนจะหยุดหน้าบ้านร้างปลายซอย ชายหนุ่มคนหนึ่งก้าวลงจากรถเขาชื่อทีนักสารคดีอิสระที่ชื่นชอบเรื่องลี้ลับและบ้านผีสิงเป็นชีวิตจิตใจชุดแจ็คเก็ตกันฝนสีน้ำเงินเข้มของเขาเปียกโชกขณะเดินเข้าไปยืนมองตัวบ้านอย่างสำรวจใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆแบบคนที่ชอบความเสี่ยง บ้านร้างครอบครัวหายสาบสูญเสียงปริศนายามค่ำคืนเขาบันทึกเสียงลงในเครื่องอัดเสียง คืนแรกของการพักที่นี่เพื่อไขความลับทั้งหมด ที่ไขกุญแจบานประตูเหล็กสนิมที่เพิ่งให้ช่างมาเปิดไว้เมื่อตอนเช้าประตูส่งเสียงเอียดดอเด็กดอเด็ก ขณะที่เขาเปิดมันออกช้าๆกลิ่นอับเก่าๆผสมกลิ่นไม้ผุพังพุ่งเข้าใส่ทันทีเหมือนบ้านทั้งหลังยังหายใจอยู่แต่หายใจด้วยความตาย เขาเดินเข้าไปในห้องโถงใหญ่ไฟฉายบนศีรษะส่องไปทั่วผนังลอกหลุดเป็นแผ่นๆพื้นไม้เปียกชื้น และมีรอยเท้าโคลนจางๆทอดยาวจากประตูไปยังบันไดขึ้นชั้นสอง รอยเท้า เขากระซิบ แต่ทีแน่ใจว่าเขาเพิ่งเข้ามาคนแรก เสียงเคลื่อนไหวเบาๆดังขึ้นจากห้องใต้บันไดที่ปิดสนิท เหมือนมีใครบางคนขยับตัวอยู่ข้างใน เขาเดินเข้าไปใกล้ประตูห้องนั้นเป็นไม้เก่าๆไม่มีลูกบิดมีเพียงตะปูขึ้นสนิมตอกปิดไว้ ขณะที่มือเขาแตะที่ประตู เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากชั้นสอง อะ ออกไป เสียงนั้นเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงแผ่วเบาและสั่นเครือ ที่หันขวับขึ้นไปมองแสงไฟฉายสาดไปทางบันได แต่ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้น แต่ทันใดนั้นเอง ภาพในกล้องของเขากล้องที่ติดไว้กับกระเป๋าแสดงภาพย้อนหลังเพียงเสี้ยววินาทีเห็นเงาสีขาวยืนอยู่ข้างบันไดตอนที่เขาหันไป เขาหยุดหายใจอยู่ครู่หนึ่งหัวใจเต้นแรง ก่อนจะพูดกับตัวเองว่า เริ่มแล้วสินะ คืนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเสียงนั้นไม่ได้ต้องการให้เขาออกไป แต่มันกำลังหลอกล่อให้เขาเข้าไปให้ลึกกว่าเดิม และในมุมมืดของห้องใต้บันได บางสิ่งเริ่มขยับใกล้ขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ทีนั่งอยู่กลางห้องโถงของบ้านร้างไฟฉายติดศีรษะยังคงส่องสว่างรอบตัวเขาอย่างมั่นคงเสียงฝนด้านนอกเริ่มซาลงทว่าความอึดอัดภายในบ้านกลับยิ่งทวีความหนาแน่นขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า กล้องวิดีโอถูกวางไว้บนขาตั้ง และเริ่มบันทึกต่อเนื่องตลอดคืน เขาหยิบสมุดบันทึกขึ้นมาเปิดหน้าที่เขียนไว้ก่อนมาเยือนที่นี่ ในนั้นเต็มไปด้วยบทสัมภาษณ์ของชาวบ้านในละแวก อย่าอยู่เกินตีสาม ได้ยินเสียงลากโซ่ในบ้าน มันอยู่ใต้บันได มันไม่ชอบแสง ที่มองไปยังประตูไม้ใต้บันไดอีกครั้งมันยังคงปิดเงียบแต่ไม่เหมือนก่อน เขารู้สึกได้ถึงสายตาที่จ้องมองผ่านเนื้อไม้ร้าวๆเหมือนมันรู้ว่าเขามา ถึงเวลาตรวจสอบ เขาพึมพำก่อนค่อยๆหยิบค้อนและไฟฉายเดินไปยังประตูห้องใต้บันได มือของเขาสั่นเล็กน้อยแต่ใจยังคงแข็ง เสียงตะปูถูกงัดออกทีละดอก แอด ประตูเปิดออกอย่างช้าๆกลิ่นเหม็นชื้นคล้ายซากสัตว์เน่าโชยออกมาอย่างรุนแรง ภายในเป็นห้องเล็กๆแคบๆมืดสนิทกว้างไม่ถึงสองเมตรไม่มีหน้าต่างไม่มีช่องอากาศ ที่ส่องไฟเข้าไปและก็พบว่ามีรอยขีดข่วนเต็มไปหมดบนผนังไม้ คล้ายใครบางคนเคยถูกขังอยู่ข้างในและพยายามหนี นิ้วมือ เล็ก เขาไม่แน่ใจแต่เลือดสีดำแห้งกรังยังคงติดอยู่ตรงขอบมุม ทันใดนั้นเองไฟฉายดับ ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง กล้องหน้าห้องโถงเริ่มซ่าเหมือนสัญญาณถูกรบกวน และเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลังที นี้ไม่ทันแล้ว เสียงนั้นเหมือนอยู่ข้างหูแผ่วเบาแต่ชัดเจน ทีหันขวับไป ไม่มีใคร แต่เมื่อเขาหันกลับไปยังห้องใต้บันไดอีกครั้ง มีเงาคลานออกมาช้าๆจากความมืด สูงเท่าคนแต่มันไม่ใช่คน ผิวดำสนิทตาโบเหมือนหลุมลึก ขาข้างหนึ่งลากกับพื้นส่งเสียงครืดครืด และมันกำลังคลานออกมาอย่างเงียบเชียบ ที่ถอยกรูดร่างกายชาว่าไปทั้งตัวแต่เขาไม่กรีดร้อง เขาหยิบไฟแช็กขึ้นมาจุดแทนไฟฉายแสงส้มสว่างขึ้นวูบหนึ่ง และสิ่งนั้นก็หายไปเหมือนไม่เคยมีอยู่ แต่ก่อนที่เขาจะได้หายใจโล่ง เสียงจากกล้องที่เปิดอยู่ก็ดังขึ้นอัตโนมัติ และมันเล่นภาพย้อนหลังจากเมื่อครู่ ชัดเจนว่าสิ่งนั้นยืนอยู่ข้างหลังเขา ตั้งแต่ตอนที่เขาเปิดประตูห้องใต้บันได เสียงเทปกรอกลับดังวิดดและหยุดฉับพลัน คืนนั้นทีนอนในบ้านนั้น ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว รุ่งเช้าแต่แสงอาทิตย์ไม่เคยส่องถึงบ้านหลังนี้ แม้จะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าแต่ภายในยังคงมืดทึม และเย็นเยือกเหมือนกลางคืน ที่ตื่นขึ้นจากโซฟาเก่าในห้องนั่งเล่นพร้อมเหงื่อเย็นเฉียบเต็มตัว ทั้งที่อากาศข้างนอกเย็นจัดแต่เขากลับรู้สึกราวกับถูกไฟลวก ภาพในฝันยังคงหลอนติดตา ฝันหรืออะไรกันแน่ ในฝันเขายืนอยู่กลางบ้านหลังเดิมทุกอย่างเหมือนจริง แต่ท้องฟ้าด้านนอกกลายเป็นสีดำสนิท เด็กหญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายบันไดสวมชุดนอนขาวเปื้อนโคลน เธอไม่พูดอะไรแค่ชี้ไปที่ห้องใต้บันได และร้องให้เลือด ทีสะดุ้งตื่นในตอนที่ประตูห้องใต้บันไดเปิดเองในฝัน แต่พอตื่นมาประตูนั้นเปิดอยู่จริง ฮ่าฮ่า ทั้งที่เขาจำได้ว่าปิดไว้เมื่อคืน ทีรีบเปิดเครื่องกล้องเพื่อตรวจภาพจากเมื่อคืน เขาเร่งดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนที่เขาหลับกล้องยังคงบันทึกภาพต่อเนื่อง ช่วงเวลา สองนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที กล้องจับภาพบางอย่างได้ ประตูห้องใต้บันไดเปิดออกเองช้า ฮ่าฮ่า ไม่มีลม ไม่มีคน ไม่มีอะไรที่ควรเปิดมันได้ จากนั้นกล้องสั่นเล็กน้อยเหมือนมีใครเดินผ่านหน้ามัน แม้ไม่มีใครอยู่ในเฟรม แต่ไมโครโฟนของกล้องบันทึกเสียงบางอย่างไว้ชัดเจน เสียงกระซิบ เขาเฝ้ารอเธออยู่ เขาอยากให้เธอเห็น เสียงเหมือนเด็กหญิงกระซิบเบาๆชัดเจนข้างหู ที่ใจเต้นแรงเขารีบกดหยุดวิดีโอแล้วมองไปรอบบ้าน เงียบ แต่มันไม่ใช่ความเงียบธรรมดา มันคือความเงียบที่เหมือนมีอะไรจ้องมองอยู่ แอบฟังอยู่ รอให้เธอกลัว ทีเดินขึ้นชั้นสอง ที่นี่คือชั้นที่เสียงปริศนาดังขึ้นเมื่อคืน ห้องหนึ่งประตูเปิดแง้มไว้ม่านขาดรุ่งริ่งไหวเบา ฮ่าฮ่า เมื่อเขาก้าวเข้าไปในห้องนั้น อุณหภูมิลดฮวบลงทันทีเหมือนก้าวเข้าไปในห้องแช่แข็ง ผนังห้องด้านในสุดมีบางอย่างเขียนไว้ด้วยของเหลวสีดำ มันไหลย้อยลงช้าๆ แต่ยังชัดเจนว่าเป็นคำเขียน กลับออกไปก่อนที่เขาจะหิว ทีมองมันด้วยความสงสัย แต่เบื้องหลังเขาบนเพดานห้อง มีบางอย่างกำลังคลานอยู่เงียบ ฮ่าฮ่า จังหวะหนึ่งเขาได้ยินเสียงหายใจเบาๆอยู่ข้างหลัง หันกลับไปไม่มีอะไร แต่ในเงาสะท้อนกระจกเก่า เงาของเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เสียงบางอย่างเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง คล้ายเสียงลากโซ่จากชั้นล่าง ชัดขึ้นหนักขึ้นเหมือนมันกำลังไต่ขึ้นมา ที่ยืนนิ่งรู้ตัวว่าเขากำลังถูกดู และที่แย่ที่สุดคือ มันรู้ว่าเขาเห็นมันแล้ว บ่ายวันนั้นทีขับรถออกจากบ้านผีสิงด้วยความรู้สึกอึดอัดแน่นอก เขาไม่ได้หนีแค่ต้องการหายใจ แต่บางอย่างในบ้านหลังนั้นตามออกมาด้วย เสียงคลื่นวิทยุในรถเกิดสัญญาณรบกวน ช่องที่ควรจะเปิดเพลงกลับมีแต่เสียงซ่าซ่า ก่อนจะมีเสียงกระซิบโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง เขาไม่ให้เธอไป ทีเหยียบคันเร่งทันทีไม่กล้าหยุด จนมาถึงบ้านของหญิงชราในละแวกป้าสมจิต เธอคือหนึ่งในคนสุดท้ายที่เคยเห็นครอบครัวณรงค์ชัยก่อนจะหายไป บ้านไม้เก่าของป้าสมจิตเต็มไปด้วยกลิ่นน้ำมันอบเชยกับธูปจางๆ ทีเปิดเครื่องอัดเสียงทันทีเมื่อเริ่มพูดคุย ทีป้าเคยเห็นอะไรในบ้านหลังนั้นหรือเปล่าครับ ป้าสมจิตนิ่งเงียบสักพักก่อนพูดเสียงเบาเศร้า เห็นเห็นจนไม่อยากจำ ลูกสาวบ้านนั้นชื่ออิงฟ้า คืนสุดท้ายก่อนหายไปป้าเห็นนางหนูมันคลานอยู่กลางลานบ้าน ร้องไห้พูดว่ามันอยู่ใต้บันได มันขังหนูไว้ ทีขนลุกขณะเขียนบันทึก แต่ป้ายังพูดต่อด้วยน้ำเสียงสั่น หลังจากคืนนั้นป้าเห็นคนในบ้านเดินวนอยู่กลางดึกทุกคืน เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้เสียงโซ่ บางทีก็เสียงกระซิบถามว่า คุณเห็นเขาไหม เขายืนอยู่ข้างหลังคุณไหม ทีหยุดเขียนทันที ประโยคสุดท้ายนั้น ตรงกับคำที่เขาได้ยินเมื่อคืนแปะ ทีป้าเคยเข้าไปข้างในไหมครับ ป้าสมจิตเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเลิกแขนเสื้อ ที่ข้อมือข้างซ้ายของเธอมีรอยแผลเป็นรูปวงกลมซ้อนกันเป็นชั้น ฮ่าฮ่า เหมือนรอยโซ่ที่ถูกล็อกแน่นนานเกินไป ป้าเคยเข้าไปครั้งเดียวในชีวิตเมื่อสามสิบปีก่อน ตอนที่บ้านยังไม่มีใครอยู่ เข้าไปแค่ไม่กี่นาที พอออกมาโซ่ก็พันข้อมือโดยที่ไม่มีใครแตะต้อง เธอเงียบแล้วมองออกไปทางหน้าต่างเหมือนกำลังเห็นอะไรบางอย่างที่ทีมองไม่เห็น ถ้าเธอยังเข้าไปอีก เธอจะไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม เพราะมันจะผูกเธอไว้ แบบที่มันทำกับทุกคนก่อนหน้าเธอ ทีนั่งนิ่งไปชั่วขณะ กลับมาที่รถเขาฟังเสียงบันทึกซ้ำ และพบว่าประโยคสุดท้ายของป้าสมจิตในเทปเสียง ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาได้ยินตอนนั่งอยู่ต่อหน้า ในเทปนั้นป้าพูดว่า เขาอยู่ในตัวเธอแล้ว เสียงของเธอไม่ใช่เสียงของคนแก่ แต่มันเป็นเสียงของเด็กผู้หญิงคนเดิม กลางดึกทีกลับมาที่บ้านผีสิงอีกครั้ง แม้คำเตือนจากป้าสมจิตจะยังวงเวียนในหัวแต่เขารู้ดีว่าหนทางเดียวที่จะจบเรื่องนี้ได้ คือต้องเผชิญหน้า เขาเตรียมกล้องอินฟราเรดอุปกรณ์บันทึก อี วี พี และจุดธูปดอกเดียวตรงหน้าประตู ก่อนจะก้าวเข้าไปในบ้านอีกครั้ง ประตูเปิดเองก่อนที่เขาจะได้แตะลูกบิด ในบ้านไม่มีเสียงใด ฮ่าฮ่า แม้แต่เสียงลมหรือเสียงฝน เขาเดินเข้าไปชั้นล่างพร้อมกล้องบันทึกภาพในความมืด ไฟฉายเริ่มกระพริบอีกครั้งเหมือนถูกขัดขวาง ในความมืดนั้นกล้องจับภาพบางอย่างได้ ร่างเด็กหญิงยืนอยู่ข้างกำแพงใต้บันได เธอชี้ไปที่พื้นไม้เก่า ปากขยับช้าๆโดยไม่มีเสียง อยู่ใต้พื้น ที่หยิบชะแลงขึ้นมางัดแผ่นไม้พื้นตรงจุดนั้น สิ่งที่เขาพบคือหลุมแคบลึกที่ถูกปิดซ่อนเอาไว้นานนับสิบปี และในหลุมนั้นมีกระดูกเล็กๆปะปนกับของเล่นเด็กเสื้อผ้าเปื่อยและโซ่เหล็กขึ้นสนิม ทันใดนั้นกล้องดับ เสียงกรีดร้องของเด็กหญิงก็ดังขึ้นทั่วบ้าน หนูอยู่ตรงนี้ ช่วยหนู ทีรีบคว้ากล้องอินฟราเรดขึ้นมาและเปิดบันทึก ในภาพความร้อนไม่มีร่างกายใดที่มีอุณหภูมิปกติ แต่มีจุดเย็นจัดคลานอยู่รอบตัวเขา หลายจุดมากกว่าสี่จุด เสียงฝีเท้าเริ่มดังมาจากชั้นบน พร้อมกับเสียงเหมือนของหนักลากบนพื้น เสียงโซ่กระทบพื้นชัดเจนใกล้เข้ามาเรื่อย ฮ่าฮ่า ที่หันกลับขึ้นไปมองบันได และเห็นบางสิ่งคลานลงมา ร่างสูงใหญ่ข้อต่อบิดเบี้ยว คอเอียงจนเกือบหลุด ลูกตากลวงและปากอ้ากว้างไม่สมกับใบหน้า มันพูดด้วยเสียงของเด็กหญิง ช่วยหนูด้วย แต่ทีรู้ดีว่านั่นไม่ใช่เธอ เขาหันกลับไปยังหลุมอีกครั้ง และในแสงจางๆเขาเห็นบางอย่างเปล่งแสงจากใต้กระดูก เป็นสร้อยลูกปัดสีชมพูพร้อมจี้รูปหัวใจ ที่หยิบมันขึ้นมาทันใดนั้น เสียงทั้งหมดหยุดลง บ้านทั้งหลังเงียบสนิทเหมือนถูกหยุดเวลา ก่อนจะมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงของเด็กหญิงตัวจริง ขอบคุณ ตอนนี้หนูไปได้แล้ว แล้วบ้านทั้งหลังก็เริ่มสั่นสะเทือน เสียงโซ่เหล็กเสียงของบางสิ่งที่กรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ราวกับถูกล่ามถูกผลักไส และถูกไล่ออกจากที่ซ่อน ทีรู้ทันทีว่าบางสิ่งที่ไม่ใช่เด็กหญิง ถูกขังไว้ในบ้านนี้มานาน และตอนนี้มันกำลังหลุดออกมา เขาคว้ากล้องวิ่งหนีจากบ้าน ก่อนที่ประตูหลังเขาจะปิดผาง เองเสียงดังสนั่น ในวินาทีสุดท้าย เขาเหลียวกลับไปมองหน้าต่างชั้นบน และเห็นเงากำลังจ้องมองเขา มันยังอยู่ แต่ไม่ใช่เธออีกต่อไปแล้ว หลายวันหลังจากเหตุการณ์คืนนั้น ทีกลับมาที่บ้านของเขาในกรุงเทพพร้อมกล้องบันทึกเหตุการณ์เต็มสองชั่วโมง เขาเผยแพร่วิดีโอลงช่อง ยูทูบ สารคดีเหนือธรรมชาติ มันกลายเป็นไวรัลในชั่วข้ามคืน ทั้งคนเชื่อและคนที่หาว่าเขาจัดฉาก แต่ทีไม่ได้สนใจเสียงคนภายนอก เพราะสิ่งที่สำคัญที่สุด คือสิ่งที่เขารู้สึกว่ามันตามมาด้วย ในคืนที่เขาตัดต่อวิดีโอ เขาได้ยินเสียงบางอย่างมาจากในห้องครัว คล้ายเสียงโซ่ เขาลุกไปดูแต่ไม่มีอะไร คืนต่อมา เสียงกรีดร้องดังจากกล้องวิดีโอแม้จะยังไม่ได้เปิด เสียงเด็กหญิงร้องไห้แต่ไม่ใช่เสียงคนที่เขาช่วยไว้ มันคือเสียงของบางสิ่งที่ยังอยู่ในบ้านหลังนั้น แต่ไม่มีร่างให้สิงอีกต่อไป สิ่งที่ตามออกมาจากบ้านไม่ใช่วิญญาณเด็กหญิง แต่มันคือเงาที่เคยขังเธอไว้ และตอนนี้มันต้องการร่างใหม่ ทีเริ่มฝันซ้ำๆ ฝันว่าตัวเองตื่นอยู่ในบ้านหลังนั้น ทุกคืน ทุกฝัน ทุกครั้ง เขาถูกล่ามด้วยโซ่ และได้ยินเสียงเด็กหญิงกระซิบว่า เขาเลือกคุณแล้ว หลายสัปดาห์ต่อมา ข่าวท้องถิ่นรายงานเหตุการณ์แปลก บ้านร้างหลังหนึ่งถูกไฟไหม้อย่างไร้สาเหตุ แต่ไม่พบร่องรอยของไฟจากแหล่งพลังงานใด ซากบ้านไม่เกรียมทั้งหลัง เว้นเพียงจุดเดียวใต้บันได ตรงนั้นยังคงเป็นหลุมลึกที่มีโซ่เก่าๆพันอยู่ และที่หน้าหลุม มีกล้องวิดีโอวางอยู่พร้อมไฟกระพริบยังคงบันทึกต่อเนื่อง ไฟล์สุดท้ายที่บันทึกไว้ก่อนกล้องจะดับ มีภาพของ
ที
เขานั่งอยู่ในความมืด มองกล้อง ก่อนพูดประโยคเดียวสั้นๆด้วยเสียงที่ไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป ผมอยู่ที่นี่เขาก็อยู่ในผม หน้าจอกล้องค่อยๆมืดลง เหลือเพียงเสียงโซ่กระทบพื้นช้าๆ และเสียงหัวเราะแผ่วเบาที่ไม่มีวันจางหายไป อย่าลืมกดติดตามเรื่องเล่ายามค่ำแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า กับเรื่องเล่าสุดหลอนที่อาจทำให้คุณนอนไม่หลับอีกต่อไป